มามามาครับรอบชิงด็อกเบนกับเบบี้ครับผม ทรมานเราเลิกบุหรี่ คู่นี้เดือดนะครับ เรื่องการเล่นกันมานานการ skill play ผมให้ทางเบบี้ แต่ถ้าเรื่องของและตอนนี้ไฟแรงด้วยด็อกเบนอะ น่ากลัวด็อกเบนอะ ผมเห็นตัวคุณตรงอะ คีร้อยทับสองร้อยยี่สิบหรือยี่ห้าเนี่ยแหละอย่างแรงไงเหี้ย บัคทีไม่เก้าแสนล้านเลยเหรอวะ แต่เบบี้ก็มีของแชมป์สู้ได้อยู่เลนนี่เนี่ยซัดไปแล้วเนี่ยแตกแล้วเนี่ยเลนนี่เนี่ย แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันสูสีคู่เนี่ย โหดูเจมดิไม่น่าใช่ over สี่พันนะแรงขนาดเนี้ยดูมันเหลาดิ ใช่ over สี่พันเหรอไม่ใช่แล้วยืมเบบี้เขียวมาเปล่าหนุ่มแรงเกินไอ้เหี้ยแม่งเหลาแบบเดียวแตกโคตรบ้าโคตรปยอปอเต็งตึงอ่ะ เหี้ยปอเต็งตึงจัด นักแข่งเนปาลตัวไหนวะเดี๋ยวดูก่อนชายวงชายวงตัวไหนวะ ผู้อย่างจริงโดนยกไอ้เหี้ยจะมาเหล่ากลางสักหน่อยท้องเยอะเออเกือบโดนดับยก ฮะ สวย อ้าว นี่ไง ทู ซี เสียเชิงดิ ไม่ตายหรอกโอ้ย โดนดิ ทู ซี ยัดแม่ทีเดียวตายดาบยกบ้าจัด ดาบยกแรงแม่งมีผลตอนเนี้ยแม่งต้องทำดาบยกแรงยุคเนี่ย เอาลูฟี่ลูฟี่ตายดิโดนอันนาดิ ปิกาจูเต็มหลอดนะอย่านะ เอ เค อย่านะ ปล่อยเลยปล่อยเลยมานาหมดแล้ว overshot อะ ฮะ ยกเลยหนอ เอา โอ้โห เอาโหเรียบร้อยปิกาจูบัก โอ้โหเย็ดแม่มานาเต็มด้วยงานซวยงานเจริญพระเจริญเงินปอโอ้โห ไอ้เต้นแจกมานาเขารัวๆ ไม่ตายหรอกเหี้ยมีโล่ แบกิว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 ตายวะแบกวยหัวกิววะ เหี้ยฝั่งล็อกเบนยังเปิดไม่ได้สัตว์มันเอาเมมเกินว่ะ โอ้โหมึงเมมเกินโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจะเอาแบบไม่เปิดเลยปะเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ใช่เอาเลือดเสามาเติมนะมึงบ้าจัดเลยนะเอาเลือดเสามาเติมกลางเนี่ยไอ้เหี้ย เปิดเลยนายพลังใบเปิดเลย อ่าชมนกชมไม้จัดไอ้เหี้ย ไอ้เต้นกันกลางไหวไหมนี่ไข่ว่ามังกรกลางงอกเฮ้ยกลางอก กลางงอกเฉยไอ้เหี้ย แบกิวเสียทรงนะจังหวะนี้แบกิวโดนนะ ขอดูเบบี้บุกก่อนนะแม่งบ้าจัด เอ้าดูสีเสียทรงอีกแล้วชิบหายดูดิ โอ้บ้าจัดโอ้ เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยทองแรงสุดใจเย็นใจเย็นทองระวังระวังระวังมันเดินไล่เลยสวยสู้อ้าว เฮ้ย ได้อีอยู่นี่คิว เอ้า มานาเยอะมานาเยอะจัดไปทองอ้าวเฮ้ย ได้อีปะเนี่ยไต่มาเรื่อยๆได้อี อ้าว เหี้ย เย็ดแม่เกือบได้อีสัตว์ทีเดียวสามหลอดอ่ะกูบอกให้ถ้าทองบั๊กเมื่อกี้สามหลอดดอกเดียวอ่ะ เฮ้ยแครี่ได้อีด้วยโอ้โหอะไรวะนั่น เฮ้ยบัฟ โอ้โหโคตรบ้าเฮ้ยมึงอย่ามาเอ่อดิมึงใจเย็นดิเยี่ยมึงรีบจบไปไหนวะเบบี้อย่าเอ่อชักก็เอ่อขอร้องแบกิวยาเฮ้ยแบกิวสั่งลูกทีมใจเย็นดิสัตว์กูจะดูนานๆจะเอาโฆษณาเข้าคลิปหน่อยเฮีย ชิบหายแล้ว ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบไอสัตว์ เฮ้ยด็อกเบนได้ทอนหน่อยดิ แรงอยู่ด็อกเบนไหวอยู่ เรือเต่ามีอยู่โอ้โหแม่งได้เหล่าวะ สวยมิ่งเคลียร์ไปเคลียร์ไปไอ้เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าทุกซี อย่าปล่อยหลุดอย่าปล่อยหลุด มาดิได้ถอนได้ถอนได้ถอน ยังไหวยังไหวยังไหวนายพลังใบยกสวยตายนะนั่น เผลอไม่ตายนะดูทรงแล้วนะ คุยตายวะ นายพลังใบน่าจะลดความถึกลงมาแล้วมั้ง อามูใจเย็นมีดูดใจเย็นเลยเอาโดนไต่โอ้โหอามู หายแล้วฮันนาโดนอีกโอ้โหเอ้ยเฮ้ยยายายาใครวะ เรนนี่มึงบ้าวะไอ้เหี้ยโคตรเอ๋อมึงรีบไปไหนวะไอ้เหี้ยไฮโลรออยู่วะถามจริงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด แพทธงแพทธงถึกจังวะแพทธง แพทธงมีปีกมังกรด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้รวยแล้วว่าไอ้บอสอ่ะประมูลจนเกิด แพทธงลุก ลุกเย้ไม่ตาย เอาไอ้บุ๊กมึงจะยกแพทธงทำไมโอ้โหเรียบร้อยว่ะเจมบักปะเนี่ยโอ้โหเอาไว้บักไม่ถึง เออเกินเออเกินโอ้ยช็อตอีเสาปะเนี่ยวัดเอ้ย โอ้โห เฮีย นี่ก็จูสี่ล้านสามเจมทีเฮดสี่ล้านหกโอ้โห